31 มีนาคม 2568 ศาลอาญาพิพากษานายสิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ มีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส พ.ศ. 2561 มาตรา 4 มาตรา 42 วงเล็บ 12 มาตรา 151 ให้ลงโทษจำคุก 1 ปี และให้เพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง 20 ปี นับตั้งแต่วันมีคำพิพากษาทั้งนี้สืบเนื่องจากที่พนักงานอัยการคดีอาญา 4 เป็นโจทก์ฟ้องนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐ โดยอัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดจำเลยสรุปว่าเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2562 จำเลยได้บังอาจลงลายมือชื่อสมัครรับเลือกตั้งสสเขต 9 กทม โดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิรับเลือกตั้งเป็นสสอันเป็นลักษณะต้องห้าม เนื่องจากจำเลยเคยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันให้จำคุก 4 เดือนฐานฉ้อโกง อันเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามคดีอาญาหมายเลขดำอ812/2538 คดีอาญาหมายเลขแดงที่สส2218/2538 ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2538 ศาลพิจารณาแล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้ผู้ประสงค์เข้าสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือตั้งแต่วันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ 2562 โดยในเขตเลือกตั้งที่ 9 และมีประกาศรับสมัครที่อาคารกีฬาเวส 2 จำเลยได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 9 พรรคพลังประชารัฐ ต่อมาจำเลยได้รับเลือกตั้งต่อมาวันที่ 17 ธันวาคม 2563 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกสภาพของจำเลยนั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ เนื่องจากปรากฏว่าจำเลยมีคุณสมบัติขาดคุณสมบัติรองรับสมัครการเลือกตั้งเนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันในคดีทุจริตเกี่ยวกับทรัพย์เป็นเวลา 4 เดือนต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าสมาชิกสภาพของจำเลยได้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2562 การกระทำของจำเลยเป็นการฝ่าฝืนการเลือกตั้งโดยคณะกรรมการเลือกตั้งได้ทำการไต่สวนโดยให้เพิกถอนจำเลยและดำเนินคดีอาญากับจำเลยเนื่องจากเป็นผู้มีคุณสมบัติลงรับสมัครเลือกตั้ง ศาลเห็นว่าคำเบิกความของพยานโจทก์และพยานหลักฐานพบว่าจำเลยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยต่อศาลแขวงปทุมวันว่าคดีที่พลตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนต่อนายสิระในข้อหาฐานฉ้อโกงทรัพย์จำนวน 200,000 บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 เป็นความผิด 2 กระทงจำคุกกระทงละ 4 เดือนรวม 8 เดือนคำรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดให้กึ่งหนึ่งคำรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลย 4 เดือนที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าจำเลยต้องโทษคำพิพากษาคดีถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวันจำเลยจึงเป็นบุคคลต้องห้ามไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสส มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยประการต่อไปว่าจำเลยรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามในการลงรับสมัครการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ยังลงรับสมัครเลือกตั้งเห็นว่าจะพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือเพียงพอส่วนข้อต่อสู้ของจำเลยเป็นเพียงการกล่าวอ้างลอยๆไม่อาจหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้เชื่อว่าจำเลยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติรับสมัครการเลือกตั้งเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องจริง